เฮ้ยใหม่เพื่อนนายเห็นผู้ชายคนนั้นไหมอ่ะ
เออว่ะเห็นดีวะทำไมเหรอ
อืมแล้วว่าเรามาถ่ายคลิปดีว่าแบบว่าเรียกยอดไลค์อะไรเงี้ยแล้วก็เปิดรับบริจาค
เออว่ะก็ดีนะมึงเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลย
จัดไปมา
1 2 3สวัสดีครับพบกับเยอะแบบสุดนะครับคุณเห็นคนขอทานคนนั้นไหมครับเขาน่าสงสารมากเลยครับเราจะเอาตังค์กับขนมให้เขาเลย นี่นาย เราเอาขนมมาให้นะ เราเอาขนมมาให้นะ
ครับ
เอาตังค์ไปซื้ออะไรกินนะ
อืม
สามารถบริจาคได้ทางช่องทางที่ด้านล่างเลยครับสามารถเฮ้ยกูว่าน่าจะได้ยอดวิวเยอะอยู่ว่ะมันดูโง่
เพราะว่า
เอาเลยวะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มานี่แดกอะไรเยอะแยะไอ้สัส
เฮ้ยมามา
มา
ไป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 
เพื่อนคลิปนี้น่าดูจังเลยอ่ะดูไหม
อืมใช่ใช่
ครับพบกับเยอะ เขาน่าสงสารไปซื้ออะไรกินนะ
คนนี้เขาใจดีจังให้ของคนจนด้วย
เนี่ย
อืม
สามารถบริจาคได้ทางช่องทางที่ด้านล่างเลยครับ
อุ้ยเราบริจาคดีกว่า
สามารถโอนได้เลยนะครับ
บริจาคเลย โอนให้เขาสัก200ก็ได้
อุ้ยเรียบร้อย100เพื่อน
โอเค
โอ้โห เขาน่าสงสารน่าดูเลยเนี่ย
ใช่
อืม
เฮ้ยฟิล์มยอดเข้าแล้วว่ะ
อะไรยอดอะไรเหรอ
10,000 ยอดบริจาคอ่ะ
จริงอ่ะ
เห็นไหม
ไหนไหนไหน
เนี่ย10,000
เฮ้ยจริงอ่ะ
มีคนโอนมาให้จริงดิ
เฮ้ยวันนี้กินอะไรดีเนี่ย
ชาบูไหมมือละ10,000ไปเลย
เอาเลยดีกว่าไป
ไป ไอ้ขอทานนั้นแม่งโคตรโง่เลยว่ะ
อืมก็ว่างั้นอ่ะคือแบบคนดูเป็นหมื่นอ่ะ
สภาพเหมือนกูให้เหมือนกูจะให้มันกินอ่ะ
อืม
เฮ้ยคอนเทนต์จากไอ้พวกคนขอทานนี่แม่งได้ตังค์เยอะดีว่ะเงินบริจาคจากพวกมันอ่ะเฮ้ยรถสวยดีว่ะ
อืม
กุญแจคาไปด้วย
รถอะไรอ่ะ เฮ้ยไปดูไหม
เออ
ไปเปิดได้ไหมเนี่ย
อุ้ย รถสตาร์ทติดว่ะ
เปิดได้มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยมีตังค์ตั้ง100อ่ะ มีอะไรไหม
มีชุดสีใหม่ว่ะ
เอาไปขายได้นะเนี่ย
ใช่ได้หลายร้อยแล้วเนี่ย
เปิดได้ไหม
เฮ้ยนั่นมันสตรีมเมอร์ที่ช่วยขอทานอาทิตย์ที่แล้วนี่นะ
เฮ้ย สตาร์ทได้ดีว่ะ ขโมยเลยไหม
ขโมยเลยขโมยเลย
แม่งขโมยรถเหรอวะ
เฮ้ยสตาร์ทเร็วดิ
เฮียต้องถ่ายรถ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรวะ เฮ้ยขโมยเฮียขโมยเฮ้ย
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
ผมเอารถมืดมาขายกับเฮีย
สองคันครับ
พาฉันไปดูสิ
ได้ครับ
นี่ครับเฮีย
นะครับ
พอจะได้สักกี่บาทครับ
เอาไปจอดไว้ในโรงรถก่อน
ได้ครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเฮียได้เท่าไหร่แล้วครับเช็คสภาพหน่อย
มีตำหนินะ
แล้วนี่นะครับเฮีย
ฉันขอเช็คก่อนนะ
คันนี้เท่าไหร่ครับ
ฉันให้มากสุด80,000
แล้วคันนี้เท่าไหร่ครับเฮีย
17,000
โอ้โหขอ25,000ได้ไหมครับเนี่ย
งั้น20,000
โอเคครับก็ได้ครับ
เฮียให้100,000นะเพราะคันหนึ่ง80,000คันหนึ่ง20,000
โอเคครับ
โอเค100,000
ตำรวจครับ
เอาพรุ่งนี้ก็ได้ครับเอาไป20
ผมมีเรื่องมาแจ้งครับ
เรื่องอะไรครับ
มีโจรขโมยรถสองคันครับจ่า
มีหลักฐานนะครับ
มีครับ สดๆร้อนๆเลยครับจ่าเมื่อวาน หมอทำไงดีครับ
เดี๋ยวจ่าลงบันทึกประจำวันให้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจ่าไปตามตัวให้
ครับผม
เฮ้ยเมื่อวานอ่ะขายรถได้ตั้งสองคันอ่ะ
เฮ้ยเหมือนที่เขาแจ้งมาเลย
เอาไปทำอะไรดีอ่ะ
ได้ตังค์เยอะแยะเฮ้ย
คุณถูกจับแล้วในคดีลักทรัพย์และฉ้อโกง
อะไรครับ
อะไรผมไม่ผิดผมไม่รู้เรื่อง
ผมมีหลักฐานไปเจอกันที่สน.
เฮ้ยไอ้นี่มันโง่ดีว่ะ
ก็ว่างั้นนะ
แล้วของคืนแม่งเลยไหม
เอาเลย
สแกนใช่ไหม
ใช่ครับสแกนครับ